สาม สอง หนึ่ง ไป
ระวัง ถอย ถอย ถอยมาดีๆ ถอยมา อย่าไปเด้อ อยู่กับผม
ให้บนฐานจุดก่อน
โอ้ย ไฟไหม้
ไฟไหม้ ไฟไหม้ บั้งไฟแตก
แสดงว่าฐานนี้จูดบ่ได้
เป็นตาย้านพี่น้อง
คุณอธิวัฒน์
ออกดีกว่าออกไปเบิ่งไกลๆ
ศรีนาริศ
พุ้นแหละ ออกไปนอก สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะพี่น้อง แล้วก็ FC พนมไพรนำพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อคำแสงอยู่งานบุญบั้งไฟ อยู่พนมไพรนี่แหละครับ มากับน้องรัฐสองคน พ่อมาส่งเนาะ ย่างเข้ามาหลายกิโลแฮงพี่น้องเนาะ เพื่อสิมาฮอดพี้เนาะพี่น้อง มาฮอดใกล้งานแหละ ใกล้งานแล้วเนาะ เลยพาเขาไปเบิ่งข้างในเนาะ แต่ว่าสิบ่เบิ่งใกล้ปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าพี่น้อง FC หลายคนก็เตือนบ่ให้เข้าใกล้ปานใด ย้านเนาะ ย้าน เดี๋ยวสิเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้างานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องชมความตื่นเต้นพี่น้องเนาะ ความตื่นเต้นระหว่างคนลาวซะ อันนี้ก็คนลาวผู้หนึ่งเนาะ ตางหน้าเนาะ ที่ได้มาเห็นแบบนี้ก็ดีใจหลายพี่น้อง
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ไป
ดีใจหลาย ดีใจหลาย เพิ่นสิจูดขึ้นตลอดเนาะ บั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน บั้งไฟหมื่น บั้งไฟ 10 ล้านแบบนี้เนาะ แต่ต้องถ้าเพิ่น ย้าน บ่เคยเห็น มันดัง มันดัง ก็เลยย้าน ไป บ่ซ่า พี่น้องมาแล้วตอนนี้
เบอร์ 13 รับทราบแล้ว
บั้งไฟหมื่น
บั้งไฟหมื่น เดี๋ยวถ้าเบิ่งเขาสิปล่อยบั้งไฟแสนแหละ เดี๋ยวเขาสิเข้าไปให้เบิ่งแบบจ๋าๆ กันเลยเนาะ สิซูมให้เบิ่งเนาะ
ไปเบิ่งบ่อนฐาน ก็บ่ไกลปานใดดอก เฮาไปแค่แบบข้างๆ เวทีซื่อๆ พี่น้อง
ตื่นเต้นแฮงอีหลีพี่น้อง บ่เคยเห็นแบบนี้
ฐานที่ 5 ฐานที่ 5 ข้อมูลครับ
นี่
ได้แล้วบ่ ปล่อยได้ ปล่อยได้
โอเคครับ โอ้ นี่ ทราบครับ เดี๋ยว
อุ้ย อันใหญ่
ฐาน 4 ก่อนนะครับ แป๊บนึง ล็อก
เขาสิว่าเฮาว่านอกแต่มา
ส่งของยังไม่แล้วครับ
มา
ใส่ ใส่ซอย ใส่ ใส่ซอย ใส่ ใส่
เอาดึงขึ้น
ล็อกคอบั้งไฟไว้ก่อนนะ ฐานที่ 4 นะครับ ถ้ามีความพร้อมยกมือนะครับ ถ้าท่านมีความพร้อมยกมือแล้วก็เราจะได้ปล่อยบั้งไฟนะครับ บ่ต้องเร่งดอกแต่ว่าให้ซอยกันย่านเดี๋ยวไปจูดบ้านหนองมือทานมืออื่น
คนหลายแฮง
เดี๋ยวเขาสิปล่อยถ่าเบิ่งเนาะเขาสิปล่อยจังได๋
พร้อมยัง
นี่เอา
ล็อกแล้วเนาะ
ถ่าเสีย
ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่
บั้งไฟ
5ของคุณโจ้แสนรัตน์อู่ช่างโจ้เจริญยนต์มอบหมายทางด้านทีมงานเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ 3 2 1 ไป
จุดแล้วนี่ใส่
ฐานที่หนึ่งมีความพร้อมครับ
เป็นตาย้านเนาะ
ขอข้อมูล
เบิ่งควัน
เฮ้นี่หมายความว่าจะไหนเดือน
ต่อไปฐานที่หนึ่ง
47
number 47
ขอบคุณครับ เป็นบั้งไฟของจ่าสิบตำรวจ ไม่ผมอ่านถือผมว่า
ชัยณรงค์ทอง
หัวใจเต้นแฮง
จสตนี่
แบบเสียงมันดัง
จ่าสิบ
จ่าสิบตำรวจครับจสตครับ
อันนี้แค่บั้งไฟแสน
ชัยณรงค์ทองสุดนะครับ เป็นบั้งไฟแสนนะครับ ฐานที่หนึ่งเบอร์ 47 เป็นบั้งไฟแสนของจ่าสิบตำรวจชัยณรงค์ทองสุด
ฐานที่หนึ่ง
พร้อม 3 2 1 ไป
โอ้ย จะมันได้ลำแท้ละบาด ลำบ่ ลำ ลำอีหลีบาด ลำแท้ ลำแท้
ปาโท ควัน
โอ้ เขาแบบเขาแข่งกัน
เออ
แข่งกัน แข่งกัน ขึ้นสูงขึ้นต่ำ เขาสิกำหนด
พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ขณะนี้หมอกควันหน้าฐานมากนะครับ
ขออนุญาตนะครับ ให้ควันจางก่อนนะครับ
หัวใจเต้นแฮงอะดิ ยังสามฐานเลยนี่
เขาขึ้นต่อตลอด ขึ้นต่อเรื่อยๆ ต่อเรื่อยๆ
มือข่อยสั่นเลยนี่
ตามเบิ่ง
ท่านอาจารย์ ฐานที่สอง
ไปเนาะ
เอาเลย เอาเลยครับ
ฐานที่สอง เบอร์ 54 พร้อม 3 2 1 ไป ป๊าด ดีๆ ปานบั้งไฟข่อยเอาโลด
สุดยอดนะครับ
สุดยอดแฮง
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจชายแดนจังหวัดยะลานะครับ
โอ้ย มาแต่เบตง
สุดยอดแฮงอีหลี
มาแต่เบตง ลูกหลาน
ตัวนี้แบบ
คนบ้านนา
ขึ้นได้ตรงเลย
คนบ้านนาท่าสะอาด
เอาคนบ้านนา คนบ้านนาด้วย
ขอข้อมูลฐานที่ 3 ฐานที่ 4 และฐานที่ 5 นะครับ แจ้งมาเลยครับ
สุดยอดแฮงอีหลีพี่น้อง คักแฮงอีหลี
บัดทีว่านอนอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวนี้ขาขึ้นห้างอยู่
เป็นฐาน 2 1 ไป
ปล่อยฐานสี่
2 1 ไป Let's go!
เบิ่งดีๆเด้อลำดาบเด้อ ไป
ช่างบั้งไฟฐานหนึ่งฐานสองนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ป้ายลีโอนะเราลงให้ท่านด้วยนะครับ เพราะว่าผู้สนับสนุนหลักนะครับ เอาลงให้
สุดยอดแห่งอีหลีพี่น้อง
ป้ายลีโอเนี่ย
ได้เห็นได้เห็น
ครับผมขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน
เขาเล่นกันเล่นเว้ากันว่าหมอลำหมอลำบ่ฮู้ว่าแม่นหยังเขาเล่นกันจังไดว่าหมอลำหมอลำ
แล้วก็
บ่เห็นบ่เห็น มันบังต้นไม้
ผู้ใดเรื่องพวกกุญแจรถเด้อ นี่พวกกุญแจแบบเนี่ย เป็นพวกกุญแจสีดำๆดอกเป็นนี่หมดในโต เดี๋ยวเจ้าสิเมื่อบานบ่ได้เด้อนี่เด้อพวก
บังต้นไม้
เป็นรถยนต์นะนี่
ฐานที่หนึ่งนะครับ เบอร์65
ฐานที่หนึ่ง
พร้อมนะครับ
ฐานที่หนึ่งโจดีแล้ว
พวงกุญแจเด้อพวงกุญแจจะนี่เด้อ ฐานที่หนึ่งเบอร์65ฐานที่สองเดี๋ยวฐานรอสักครู่นะครับฐานสามลมฐานสามล็อกคอก่อน ผมไปของคุณพงษ์พันธ์ทุวิลาวันเพชรมหาโปรดดึงเสียกอยู่ ผมเบิ่งอยู่
ไปแหละดึงเสียก
ฐานที่สาม
จักมันหลายคนซะเด้บ่ฮู้ว่ามีไผแน่อยู่
กะแม่นอยู่แต่ว่าเขากับเบิ่งว่ามันอยู่ไกลอยู่ไกลกันทางไหนเจ้านาย
พร้อมฐานที่หนึ่ง ผมก็เห็นล็อกคอกันอยู่หันคือพระตะเหลี่ยมผมเป็นยุงยุงอยู่ ได้บ่ฐานที่สามมาได้บ่ ท่านพร้อมกัน
ยกมือด้วย
ตอนนี้สิจูดฐานหนึ่ง
เอามาบ่ได้เด้อครับเด้อ
รู้สึกว่าเจ้าขยับไกลมากไกลมาเนาะ
เขาสิยังเตรียมความพร้อมอยู่
เขา
ถอยลงเลยครับถอยลงเลยขอความกรุณาเด้อ
ว่าแต่ผู้ดู บ้างมือว่าผมปล่อยเลยเด้อนี่
บั้งไฟเราเหลือเยอะนะครับเหลือเยอะมากเลย
หลายร้อยไฟหลายร้อย
พระรามสามนี่
แต่บั้งไฟแสนเลยตรงนี้เนาะ
ขออนุญาตนะครับท่าน ฐานที่สองเห็นเอาอย่าเพิ่งตกแต่งเลยนะครับ
พร้อม
เอาบั้งไฟไว้ก่อนนะครับเอาบั้งไฟไว้ก่อน
ฐานที่หนึ่ง 3 2 1ไป ฐานที่หนึ่งปล่อยเลย ไอ้คนพระรามสาม ฐานที่หนึ่งเบอร์65เทเวลาใจเย็นฐานที่สามฐานที่สี่พร้อมยังฐานสี่
แก้ไขครับแก้ไขแก้ไข
ฐานสี่ขอข้อมูล
พ่อมีแล้วฐานหนึ่ง
สี่ครับ
ฐานที่สี่ขอข้อมูลครับ
เสียว
ขนมอย่าบังผมเด้อผมเองผมไฟเด้อขนมอย่าบังไป
สามที่สี่หมายเลขนัมเบอร์8ครับอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับเบอร์8
ฐานสาม ลงมาก่อนนะครับลงมาก่อนด้วยความเคารพท่านเลยล็อกแต่หางไว้นะครับด้วยความเคารพท่าน
ເຮົາຊິໄປ
ฐานที่ 4 หมายเลข 8 นะครับ ของทางด้านคุณทองกร จันทไพร
เดี๋ยวจะไปแต่งครับ เดี๋ยวจะไปแต่ง
ทุกจุดทุกฐานปลอดภัยนะครับเด้อ เอสิริบอย อ่ะ พร้อมนะครับ ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่ 4 หมายเลข 8 ของคุณทองกร จันทไพร มอบให้กับทางด้านทีมงานสากลการช่าง เป็นผู้สร้างสรรค์ สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ ລຳຄັກລຳແນ່ບັດນີ້
ລຳ ລຳ ສາກົນການຊ່າງ. ສຸດຍອດແຮງ ຢ້ານແນ່ ມ່ວນ ມ່ວນແນ່ ຢ້ານແນ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ.
เด้อ พวงกุญแจเด้อ อยู่นี่เด้อ พวงกุญแจเด้อ จะเมือบ่ได้เด้อ
ຄວນ
กุญแจรถยนต์เด้อ กุญแจรถยนต์สีดำๆ ดอก
ขออนุญาตนะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์ผู้ถือธงประจำฐานจุด ท่านเอาธงเขียวตลอด โปรดลดลงด้วยครับ ถ้ายังไม่พร้อม ท่านต้องลดธงสีเขียวลงครับ
ທຸກຄົນເພີ່ມເພິ່ນກໍໄດ້
ขี่ขึ้นไปบนฐานจุดก่อน
ໂອ້ຍ ໄຟໄໝ້
ໄຟໄໝ້ ໄຟໄໝ້ ບັ້ງໄຟແຕກ.
ສະແດງວ່າຖານນີ້ຈູດບໍ່ໄດ້ ຄືວ່າຍັງຊິຈູດຢູ່.
ເພິ່ນກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ปลอดภัยทุกที่นะครับ
ໜ້າຈະຈູດໄດ້ຢູ່ດອກ.
ที่ ຢ່າໄດ້ຖືບັ້ງໄຟວາງຢູ່ໜ້າຖານນັ້ນລະ.
ໜ້າຈະຈູດໄດ້ຢູ່ດອກ ແບບເພິ່ນສີດເນາະ.
ໄປລົງເດີ.
ขี่ขึ้นไปเลยครับ ขี่ขึ้นไปบนฐานจุดก่อน
ผู้สนับสนุนพิเศษ ขี่ขึ้นบนเลยครับ
ดึงสายซอยไอ้หน่วยดับเพลิงเขาเนี่ยครับ
ขอบคุณนะครับ ตำบล
ขี่ขึ้นไปเลยครับ ขี่ขึ้นไปพุ้นละ หม่องมันควันอยู่แหม
เขาหูอยู่ ค่อยกันไปไปดอก ผู้เฒ่าใจฮ้อน ใจเย็นๆ
ขี่ขึ้นไปเลย พี่น้องที่มาชมงานนะครับ ต้องเข้าใจ
ฐานที่ 5 ครับ
ร้อนนะครับ มันร้อน
ฐานที่ 5 ก็ขอข้อมูลด้วย
ເປັນຕາຢ້ານຄັກ.
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่
ตอนนี้เบอร์
ຕອນນີ້ດັບເພີງຢູ່ ຕອນນີ້ດັບເພີງຢູ່.
ท่าน
ฐานที่ 5 เบอร์
ผู้อำนวยการจุดนะครับ
ต่อได้หรือบ่
อาจารย์วีรชัย เดี๋ยวจะเดินไปดูก่อน เพราะว่ามันมีการถูกบั้งไฟที่นอนอยู่ข้างล่างหนึ่งบั้งครับ
ฐานที่ 1 ใช่ไหม บั้งไฟไปหลวงไหนน้อง ไม่มีปัญหานะครับ ใช่ไหม ไม่มีปัญหา โอเค ไม่มีปัญหาครับ ท่านนายช่างบอกแล้วนะครับ
โอ้ย บอกเลย ผู้ใดเป็นโรคหัวใจอย่าสิมาเด้
ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปหา
เป็นบั้งไฟหมายเลข 32
ร่มไม้อิหยังเบิ่ง
นายช่างท่านที่ 1 บอกว่าไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
บ่ปลอดภัยแล้ว รู้สึกย้านแล้ว
ฐานที่ 4 หลบนิดนึงนะครับ
เทพนม
นาสยา
มันมาโดนบั้งไฟอยู่ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ สักครู่ครับอาจารย์ครับ ด้วยความเคารพเลยนะครับ
เพื่อยืนยันความชัดเจน เดี๋ยวจะหาโมง
ขออนุญาตครับ ช่วงที่รอแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่ 1 หมายเลข 65 นะครับ 145 คะแนน แล้วก็ฐาน 2 นะครับ ที่จุดระเบิดเมื่อกี้นี่ไม่ประสงค์ออกนามครับ 0 คะแนนครับ
หมายเลข 3 ของค่ายพิกุลทองของทีมงานพนมไพรวิทยาคารรุ่นที่ 12 โดยคุณนิวัฒน์ เอี่ยมรัศมีกุล 3 2 1 ไป
รุ่น พว 12 นี่รุ่นของท่าน ผอ. พิชัย ท่าน ผอ. พิชัย ศรีดีนะครับ เป็นประธานรุ่นนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด รุ่นท่าน อบต. ฮง นิวัฒน์ เอี่ยมรัศมีกุลนะครับ
สุดยอด จังซี่เลย
ฐานที่ 1 นะครับ ฐานที่ 1 ขอข้อมูลด้วย
ฐานที่ 4
บั้งไฟน้อยก็พอบั้งไฟน้อย ขอบคุณครับ ตาตื่นคือกัน
ฐานที่ 1 ด้วยนะครับ
ธงเขียวฐาน 5 ใช่ไหม เดี๋ยวป้ายมันบอกฐานที่ 4 นะครับ เอา ขออภัยนะ เราจะดูตามป้ายเป็นหลักนะครับ ถ้าขึ้นของเครื่องเขียวพร้อมกัน เราจะดูตามป้ายเป็นหลัก
ฐานที่ 4 ใช่ไหมครับอาจารย์
อยู่ที่ท่านนั่นแหละ ท่านให้จุดบั้งไหน
ฐานที่ 4 ครับ
ฐานที่ 4 นะครับ
31 ครับ
โอเคครับ ผ่านครับ โอเคครับ
โอ้ เอา
ทุกจุดทุกฐาน
เอามาใหม่
ปลอดภัยนะครับ ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่ 4 เบอร์ 31 ของคุณเดชชาติ
แบกกันมา สี่ห้าคนเอามาได้
สิรินภาเป็นผู้สร้างสรรค์ 3 2 1
แค่บั้งไฟแสนซื่อ
สิรินภา
ฐาน 5
ไป
บั้งไฟที่ระเบิดนะครับ เราเก็บข้อมูลไว้ด้วยนะครับ ข้อมูลด้วยนะครับ
ขอข้อมูลฐานที่ 1 ครับ
ฐานที่ 1
ฐานที่ 1
เบอร์ 11
ล่ำล่ำล่ำ เอาออกมาคือ
หมายเลข
นี่ตัวมันเสียหาย ตัวมันเสียหาย
เห็นพนมนะครับ ถูกต้องไหมครับ
มันลวก
ต่อไปจะจุดบั้งไฟฐานที่ 1 หมายเลข 11 เป็นบั้งไฟของ
โอ้ หมดหลายหมื่น
เห็นพนม เทพเวลาสร้างสรรค์ ฐานที่ 2 หลบนิดนึงครับ 3 2 1 ไป
ครับ
ไป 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 ไปเลยแม่ ไปแล้ว
ข้อมูลฐานที่ 5 เลยครับ
ฐานที่ 5 นัมเบอร์
สุดยอดแฮงอีหลีพี่น้อง
532
อ้าว ฐาน 3 ดึงระบาด ดึงเสียงเลยบัดนี้
จัก
ทุกฐานนะครับ
จักลำบ่ลำเลย
อย่าให้ฐานว่างนะครับ นำขึ้นเลยนะครับ ด้วยความเคารพท่าน
พยายามอย่าหลงกันนะ พยายามนิดนึงอย่าหลงกันเด้อ แม้แต่ผมคนบ่ได้ไปแต่ผมจะหลงบ้านนี่อยู่ มันซอยเลยวะ
ขอข้อมูลนะครับ ข้อมูลฐานที่ 5 หรือฐานที่ 4
ฐานที่ 5 นัมเบอร์ 33533 ครับอาจารย์
533 ฐานที่ 5 ครับ โอเคครับ โอเค ฐานที่ 4 เลยครับ
ขออนุญาตครับ พอดีหลานไส้น้อยๆ หาคุณตา
พากันนั่งเบิ่งอยู่ฮ่มไม้เป็นตาม่วนครับ
ศูนย์จับเวลานะครับ
ครับผม
ฐานที่ 4
คุณตามารับด้วย คุณตา
นะครับ
เบอร์ 4 ฐานที่ 4
ด้วย
จะปล่อยบั้งไฟฐานที่ 5 หมายเลข 533 เป็นบั้งไฟของคุณมานพ บุญธรรม คุณอุดร เลาะหานะ โอ้ ปานนี้คันนั่งด่วนๆ นี่ คันมันรถกระดาษด่วนๆ
ลำบ่ ลำบ่ ลำ เอาลำดีแหละ
ขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสน
เห็นก็ว่าลำ ลำ ลำ
ที่ 5 หมายเลข 32 นะครับ ของคุณ
จักลำบ่ลำ
คุณสนัญญานะครับ จากค่ายเทพพนมครับ 247 คะแนน ฐานจุดที่ 3 หมายเลข 3 ของ พว 12 นะครับ จากค่ายพิกุลทอง 300 พอดี ฐานจุดที่ 4 หมายเลข 31 ของคุณเดชชาติ จากค่ายสิรินภา
สากลการช่าง ไป
ไปได้เสย
ไปรับตอนถ่าย
บั้งแรกตะกอนกระด้างแตก อีกสามบั้งต่อมาขึ้นมัดทุบัง
เทิงม่วนเทิงย้าน
ขอข้อมูลบั้งต่อไปเลยครับ
เจ้านี่ทั้งม่วนทั้งย้านแม่นบ่เจ้านี่
เอาเรียกจักหน่อย
แม่นย่านกับปานนั้นลูก
แต่ว่าเฮาเร่งขบวน
บ่แม่นมวยบ่แม่นมวย
บ่เคยเห็นนั่นน่ะ เก็บภาพไว้เก็บภาพไว้ดีใจหลาย
ฐานที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
เนาะที่ได้มาเห็น
number 21 ครับอาจารย์
ไว้ให้ดูให้หลานเบิ่งนำอีกว่า
เบอร์ 21 ของคุณรังสรรค์เนตรวงศ์ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
โอเค
3 2 1ไป ระวังถอยถอย ไปได้ดีถอยมา อย่าไปได้อยู่กับหมอเลยอยู่กับหมอเลย ไปแล้วไปแล้ว
เป็นบั้งไฟ
โอ้ยเฉียดหลุดเฉียดหลุดพี่น้อง
บั้งไฟรุดเจียดนะครับบั้งไฟรุดเจียด
โอ้ยตกใจ
โอ้ยคนลังคนหัวใจสิวาย
ไหลจำที่ดินเนี่ยมันบ่แม่นนะครับ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ไหลอย่างเดียวนะครับ
คุณครูวีระชัยบอกว่าออกเลยวะ
พวกเจ้าเข้าใจครับว่าหดบ่
เป็นบั้งไฟรุดนะครับเป็นบั้งไฟรุดเจียดเกิดอุบัติเหตุ
เกือบแลนนะบ่ท่าน
โอ้ย
แต่ว่าเป็นอย่างครับออกจากฐานใดนะครับ
ลีลาสิดอกลีลา
คันขยายควบเนี่ยก็หามหดหมดนั่นละ
ไหลหอดที่ดินครับ
แต่
ระวังเด้อกล้าผู้ใดอยู่ท่านั้น
ให้แต่มันแต่อยู่ก้นเนาะ อู้ลงขากันนี้
ลีลาซื่อดอก
โอ้ย
แต่ละค่ายมีลีลาเป็นของตัวเอง
ไปไปไป
เอาไม่อำ
ฐานที่ 4นะครับแจ้งข้อมูลด้วย ฐานที่ 4ครับ
บ่อยู่แล้วบ่กล้าอยู่แล้ว
Number 25ฐานที่ 4 ครับอาจารย์
ย่าน
ฐานที่4เบอร์25ชัดเจนถูกต้องครับ
คุณอธิวัฒน์เสนาฤทธิ์
ครับผม
ขอแก้ไขข้อมูลเด้อค่ายพวกเงินจุดไปซีบ้างนะเด้อ
ตาย่าน
ขอแก้ไขนะครับขอแก้ไขเด้อค่ายพวกเงินจุดไปซี
เป็นตาย่านพี่น้องก็เลย
คุณอธิวัฒน์
บ้างแล้ว
ออกดีกว่าออกไปเบิ่งไกลๆพุ่นเลยออกไปนอก
เสนาฤทธิ์
บ่จือบ่จำ
ฐานที่ 4นะครับ
FC บอกว่าบ่ต้องเข้าใกล้
เดี๋ยวเบิ่งฐาน 3แป๊บหนึ่ง
ก็ไกลอยู่ได้พี่น้องเนาะพูน อันนี้เฮาซูมให้เบิ่งซื่อๆดอก
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ ฝ่ายดับเพลิงกำลัง ทำความเย็นให้กับฐาน
ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟ50,000ที่ฐานจุดที่ 4ของคุณอธิวัฒน์เสนาฤทธิ์พร้อมครอบครัว มอบหมายทางด้านค่ายศิริภาเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1ไป
เฮามาอีกแล้วบ่
ศิรินภา go
เข้าไปทางนั้น
let's go
ขออนุญาตแจ้งเวลาครับ บั้งไฟแสนฐานจุดที่1หมายเลข21นะครับของคุณรังสรรค์นะครับจากค่ายเทเวลา
บังใดจุดบังใดกะหัวใจสิวาย
255 คะแนน ฐานจุดที่3หมายเลข22ของคุณเกียรติศักดิ์จากค่ายโพเงินครับ215 คะแนน
ไปไปบ่อยู่ดอกไป ไปไปออก
และก็ขอข้อมูล
อันนี้เขา
จากตัวผมนี่ไปหาเต็นท์ขาว
เขามายัดกันอยู่นี่เลยแม่นบ่
ที่หนึ่ง
เขายัดใหม่ๆเลยบ่นี่ บ่ฮู้เด้นี่
ขอเพิ่นจังได๋เพิ่นซื้อมา
อันตรายแบบนี้อันตราย
ซื้อต่อเถอะตัว
ข้อมูลมาก่อน
เฮ็ดใหม่ๆเลยนี่
แจ้งข้อมูลเลยครับ1 2 3 4 5เลย
number 30เป็นบั้งไฟแสนนะครับ
30บั้งไฟแสนเทพเวลานะครับ
ของคุณเจนจิรา ปิงสุทธิวงศ์
ปาด
ได้พอไหมเขาจะแบกออกไป
ถูกต้องครับ
ไปขึ้นฐานเลย
แบบเขาซ้อมเขาไป
สถิติ
เขาอันนี้
ขณะนี้นะครับบั้งไฟที่สูงที่สุด
ผู้ใดพร้อมก็แม่น
ขึ้นสูงที่สุดก็คือ
เห็นบอกเขาออกมาแล้ว
417 นะครับ ของ
ไปเบิ่ง
ค่ายสากลการช่าง
ไปพูน
โอ้ขึ้นทางหน้า
แม่นบอ
หมายเลข1ฐาน1ครับ จากค่ายเทเวลาครับ
เขาคือบ่ไปทางหน้า
คือ
ฐานที่สอง
ฐานไกลเติมเนาะ
มัดไปก่อนลงมาก่อนไหนบ่ฮื้อเบิ่งเอาลูกหลานเพียงออกไปทาง
บริเวณตรงหน้า
ลงออกไปทางหุ่นทางฐานที่3หุ่น
แม่น
เขาจีแบบ
ให้เพิ่นปล่อยฐานที่หนึ่งก่อน
แต่ว่ามัน
มันสิโดนนะครับไฟเฮาสิบ่เหมือน
สิเบิ่งได้เห็นโล่งเห็น
ความพร้อมนะครับ มาที่ฐานที่หนึ่ง
เบิ่งไกลๆสิเป็น
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่งหมายเลข30ของคุณเจนจิราปิงสุทธิวงศ์เทพเวลาสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1
ไปแล้ว
ไป
ขึ้นดีแต่ว่า
ขออนุญาตครับท่านอาจารย์
หน่อยมันสีอันนั้น
นัมเบอร์561
บั้งไฟหน่อย
5ครับ
นัมเบอร์5ฐานที่5ครับผม ฐานที่5นัมเบอร์5
หรือว่าทาง
ต้องเดินไปต้องเกี่ยวกัน
561ใช่ไหมครับคุณกรกิจ
เฮาเนี่ยไปไกลนั่นซ้ำทางขี้กระเดือนเลย
ใช่
เป็นบั้งไฟ50,000นะครับ
ฐานที่4ดูด้วยนะครับฐานที่4หัวหน้า
เฮ้ย
พร้อมครับทุกจุดปลอดภัยนะครับ
หัวหน้ายกมือเลยนะครับยกมือเลยโอเคครับ
ที่4ขยับนิดนึง
มา
พร้อมนะครับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟ 50,000 ที่ฐานจุดที่5ของคุณกรกิจมีมาลามอบหมายให้ทางด้านเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป
ความสูงของมันนี่ขึ้นไปจนบ่เห็นเนาะ
แต่มันแบบ
เวทีนี้นะครับ ข่าวดีนะครับ เจ้าของเวทีเพิ่นว่ารับเพิ่มอีกอยู่เป็นทั้งหมดเป็น25คนพะนะ
ไปพี่น้องกะ โอ้ย หลบ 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 หลบ
เจ้าของเวทีว่าน้ำหนักรับได้ 25 คนพะนะ
โอ้ย ซุ่มตัวข่อยสิมาเบิดซุ่มเด้อนี่ สท เก็บเลยครับ เก็บเงินเลย
ขออนุญาตครับ ท่านอาจารย์ ฐานที่ 3 ครับ นัมเบอร์ 15 ครับ ฟ้าใหม่หนองบัวแดง
ครับผม ฐานที่ 3 315 ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
ของอาจารย์บัวใสอุ่นเรือนไหม
ฐาน 4 ฐาน 4 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งด้านหน้าเด้อ ฐาน 3 ลูก ยกมือด้วย ยกมือด้วย ฐาน 2 เป็นไง
ผมจะปล่อยบั้งไฟน้องชายผมนะครับ ผมไม่ต้องเป็น ผอ. ฐานใกล้เคียงหลบก่อนได้บ่
ยกมือด้วย ฐาน 2 ยกมือด้วยครับ
ไฟฐานที่ 3 หมายเลข 15 เป็นบั้งไฟของท่านผู้อำนวยการบัวใสอุ่นเรือน มอบให้ฟ้าใหม่หนองบัวแดง เป็นผู้สร้างสรรค์ สาม สอง หนึ่ง ไป ให้ท่าน ผอ. ไป ภาษาอังกฤษว่า Let's go.
ต่อไปปี 2 ปีเป็นพันนี่หาไม่มีนะครับ เป็นพันนี่หาไม่ รู้จักหลวงปู่ทวดเรือว่านพิมพ์หลังเตารีดไหมครับ องค์ 50,000 60,000 เลยนะครับ กลางคืนผมเอารวมกันขังรวมกัน พอกลางวันแสดง แยกรวม แยกกันครับ พอมันทำอะไรกันมันก็มีทองเนี่ย มันมีทองนี่ครับพี่น้องเห็นไหม ออกมาเป็นตัวไม่เป็นไข่จับเล่นได้ครับ ตัวเป็นงูหนังเป็นจระเข้เห็นไหมครับ จับตรงไหนจะนอนไหมครับ โอ้ย คนดูฉลาดแท้เนาะ องค์ในขันไม่ดี องค์แสดงมาดี มันเก็บไว้บูชาองค์เดียว เอาซิ องค์นี้ใครจะบูชาผมก็ให้นะครับ องค์นี้ผมวางหน้ารถนะ หลวงพ่อครับจะโชว์งูละ พระหลวงปู่ทวดองค์แสดงเด้อ ใครมีวาสนาบูชาเข้าบ้าน งวดจะมาอวยพรชัยถูกหวย
ขึ้นดีคือบั้งไฟพี่น้องข่อยเลย
สุดยอดแฮงอีหลี พี่น้องกะ FC คำแสงเป็นจังได๋เนาะ เบิ่งกะเพลิดเพลินไปนำอยู่บ่เนาะพี่น้อง ตื่นเต้น
หรือว่าเสี่ยงไปนำ คำแสง
ดีใจเนาะที่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็นแบบนี้แล้วกะมีความสุขที่ได้เห็น
นะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับเด้อพี่น้องครับ คันอากาศมันร้อนนะครับ ไปกินน้ำกินหยังไว้นะครับ
ปีหน้าก็มาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ไกลพี่น้อง
ฐานที่ 1 หมายเลข 30 ของคุณเจนจิรา จากค่ายเทพเวลานะครับ 220 ฐานจุดที่ 5 หมายเลข 61 เป็นบั้งไฟ 50,000 นะครับ ของคุณกรกิจนะครับ จากค่ายเทพพนม 180 คะแนน
ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปครับท่านอาจารย์ครับ ฐานที่ 5 นัมเบอร์
ฐานที่